ข้าวคือเก่าเด้อ ข่อยใส่อยู่เด้อเสื้อ สิว่าข่อยบ่ใส่เสื้ออีก <laughs> มาจ้า จวดโลด สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย ตุ้มหูเด้อจ้านี่เด้อ ตุ้มหูค่ะ <laughs> มีคนทักนะ มันอีหยังคือเฮ็ดคือผีบ้าแท้ว่าซั่น โอ้ยเนาะ เจ้ารู้จักแฟชั่นบ่ยาย <laughs> ไปอยู่ในอันหลุมใดมาค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย เนี่ย ตุ้มหูค่ะ เออ ตุ้มหูค่ะ บ่แม่นต้นไม้เด้อ <laughs> มาพี่น้องเอา สาวเดือนได้อีหยัง สาวเดือนได้ซุปบักหมี่หรือว่าซุปขนุนนะคะพี่น้องนะ ซุปขนุน ซุปบักหมี่ก็ว่าไป กับหม่ำค่ะ หม่ำทำเอง สาวเดือนเอาไปปิ้งไปอบค่ะ สาวเดือนเฮ็ดไว้แล้วก็แช่ฟรีซไว้แล้วค่ะเด้อ นี่แช่ช่องแข็งไว้ แล้วก็เอามาอบกินค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ อย่าสร้างแมวเป่า กินก่อนข้าวคือเก่าเด้อ ข่อยใส่อยู่เด้อเสื้อ สิว่าข่อยบ่ใส่เสื้ออีก <laughs> มาจ้า จวดโลด หาแต่แนวถ่วง <laughs> ข่อยก็เฮ็ดให้คนถ่วงค่ะพี่น้อง เออ มาบัด เอาหลายผักข่อยก็พี่ หยัง ลิ้นฟ้า นี่ค่ะ ผักกาดหิน ผักกาดกวางตุ้ง แล้วก็สลัดแตง ถั่วข้างหลังนะคะ ถั่ว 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 เริ่มไปแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เริ่มไปแล้วละ ข้าวฮ้อน <laughs> มาบัดนี้ คุยซุปบักหมี่นำข่อย ใส่งาแล้วก็ถั่วลิสงตำ ซุปบักหมี่กระป๋องเป็นกระป๋องนะคะ ต้มเสร็จแล้ว ต้มใส่น้ำมาให้เราซุป กับผักกาดหิน แบบคำเดียว หม่ำ ปิ้ง ปิ้งตัวนอน บ่ได้ใส่น้ำมัน บ่ได้ทอด แซ่บหอม อบแล้วก็แซ่บหอม ดูคำนี้ไง แซ่บ อากาศฮ้อนฮ้อน แดดไล่แล้วค่ะพี่น้อง หม่องข้อยเฮ็ดคลิป ฮ้อน ข้อยเลยนั่งกินในเฮือนดีกว่า ฮ้อนแบบว่าฝนบ่ตกสิเป็นเดือนแล้วเด้พี่น้อง อบแล้วอร่อยหอม กระเทียม จะสวน คำนี่ แก่จักหน่อย หน้าหนาวนี่บ่ต้องเป่า ใส่เลือดเสือ เสือก็อก สิว่าข้อยบ่ใส่เสื้อผ้าเฮ็ดคลิป มันบังเนาะ คนยังมาทวง คนทวงก็ทวง บ่เห็นเนาะ ฟ้าวเป็นดอกคัก คันใหญ่ๆ อยู่ เขาบ่เข้าใจกัน เขาปลูกเป็นแบบซี้ตลอดเลย ผักกวางตุ้ง เลยฮู้บอกเขานะ บ่ได้สารอาหารบ่ ไม่สูงยัง พี่น้อง กินบ่เบิดข้อยสิไปใส่กล่องไว้เด้อ เผ็ดหลาย กล่องหนึ่งเลยค่ะ กระปุกหนึ่ง ครับ ใส่ซุปหลาย เพราะว่าเฮ็ดทีเดียวเนาะ กับผักกาดหิน ยอด บัก ผักบ้านๆ แซ่บ ว่าสิมาหาเก็บเห็ด ว่าบ่มีดอก แห้งตายแบบ ในต้นไม้ในอันป่ายังบ่ทันออก แต่ว่าสิไปหาเลาะอยู่ มันบ่เป็นตาย่างเลยพี่น้อง ฮ้อนแบบแมงหลาย แมงยุงหลาย ถ้ามันมีฝนหน่อยหรือว่าอากาศเย็นหน่อยนะ จะบ่ค่อยมีแมง บ่ค่อยมียุง แซ่บ หม่ำก็แซ่บ แซ่บเข้ากัน สามข้อ กับน้ำปลา กับหยัง กินบ่เบิดเด้อ เอาไปใส่ตู้ไว้ กินแล้ว แซ่บ